<coughs> อืม อันนี้อะไรผักผักคืนหืนนี่ใช่ไหมผักอะไร เรียกผักอะไร ฮะ เขากินกับอะไรอร่อย อ๋อมันจะมีกลิ่นฉุนๆหน่อยนะ เออมันจะมีกลิ่นฉุนๆหน่อย นี่แม่ค้าเป็นไง อืม แม่ค้า ขยันขันแข็ง วันนี้ก็เปิดเทอมแล้วบอก เปิดแล้วอ๋อเรามาเฉพาะช่วงเย็นนะ
จะมาเฉพาะเสาร์อาทิตย์ค่ะ
เสาร์อาทิตย์
เพราะว่าต้องกลับไปเรียนอยู่กับเชียง
อ๋อ อ๋อกลับเชิง อืม นี่ขยันขันแข็งมาช่วยแม่ยาวขายของ เออดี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 ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ เนี่ยดีมาก อืม นะ พี่เจี๊ยบเขาก็ยังขยันขันแข็งเหมือนเดิม
จ้ะ
อืม ผักสดๆทั้งนั้นเลยเหมือน
สวยงามมากตอนโต
เหมือนยกมาจากสวนใหม่ๆเลย
ยกมาเลยจากแปลง
อืม นี่วันโกนวันพระอะเนาะ เออ ต้นดอกไม้วันพระเขา เออนูบองกันหลับเฮยนะ หลับเฮยเหรอโอ้ย อ๋ออ่าอ่าอ่ากลับกลับ ก็ขายดีนะ เออนี่หอยเชอรี่บักใหญ่เลยคุณผู้ชมดู เออ ของกิน พี่น้องเรา นี่ร้านคุณโยเกิร์ตในทางนี้นี่ ดักแด้พวกอะไรผักเผือกร้านคุณโยเกิร์ตได้ ทางนู้น เออ
โอ้ยไม่ค่ะ
มาติ้งนี้บัง
ขายต่อ
ต่อ ต่อต่อติ้งกับมันเตราเมื่อน่ะไปใจจ้ะ อืม ระเบกระดาม
ขายต่อ
อืม ก็นี่หนูฮะคุณผู้ชมหนูอันนี้หนู หนูนาอันนี้เรียบร้อยเลยกระดาม เป็นถุงแบบนี้เลยคุณผู้ชมง่ายไม่ต้องไปขุดเองมาตลาดได้เลย ตะเล็มปิงทางนู้นนี่ นะฮะมะละกอสุกทางนี้มะละกอดิบทางนี้ อันนี้มะเขือ อันนี้เออ เมื่อเนาะ อันนี้อันอันนี้เมื่อนบัตรเมื่อนสองร้อยเจ็ดสิบตัวนี้ ตัวนี้ไก่ไก่บ้านนะ อืม
ไก่บ้าน
เออเดี๋ยวนี้ก็มาอยู่ตลาดก็เป็นไก่ตลาดซะละ อ่า
ไปไปชายแดนไหม
เออทำไมเก็บเร็วแท้วันนี้ ถึงเวลาแล้วเนาะพากันเก็บแล้ว อืม อ่ะประมาณนี้ เก็บเกือบกันเกือบหมดละ นะฮะก็ มาไวขายเร็ว เออ มาเร็วขายเร็ว อืม ทางนี้ร้านป้าแก้วร้านป้าสุกทางนี้ นี่ทางนี้เลยเป็นไงเป็นไง เงียบเหรอโอ้เนี่ย ปูดองคุณผู้ชมนี่เขาทำเองนะนี่เห็นไหมเขาดองกันอย่างนั้นนี่ ดองเสร็จก็มาขายใส่ถุงแบบนี้ยี่สิบบาทเอาไปตำส้มตำยี่สิบบาทก็มีนี่ นี่ กระดามกระดามช่วงนี้ มันก็จะมันหน่อยคุณผู้ชมใช่ไหมจะมันใช่ปะ มันเป็นช่วงที่มันเก็บไขมันไง เออมันก็จะมันๆหน่อยกินกับส้มตำกินกับผักเผือกอะไรได้หมดแหละ เออแล้วแต่ใครจะคิดเมนูได้ก็อร่อยนั่นแหละครับ อืม นี่ก็สะเดาบัน อันนี้สะเดาทางนี้ นี่ร้านคนดัง คุณอมยิ้มทางนี้ ปลาทังกา อืม
ผมเบี้ย
อืม
นี่เขาเลิกขายตอนเช้าแล้ว
อืม เราเดินมาข้างหลังคุณผู้ชม เดินทะลุไปนู่น อืม ไก่ทอดทางนี้ อืม อืม อ่ะ ประมาณนี้ตลาดสดเมืองสุรินทร์ สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเก้า น้าหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับโชคดีท่านนะสวัสดีครับ
อะไรคะ